อาทิตตาครับน้องจอยครับเสิร์ฟ เสิร์ฟดีบอลสองไม่ทันครับ เหนื่อยครับยอมรับวันเหนื่อยวันนี้น้องจอย ทั้งเสิร์ฟทั้งตี เสิร์ฟออก เกมการแข่งขันเราจากอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ โอ้ลมนี่ครับต้องเดาทิศทางลมให้ดี ย้อนกลับมา ต้องตัวไปด้านหลังบอลอยู่ที่น้องเก๋ยกมาครับน้องพิมพ์ อ้าวลูกนี้แม่ โอ้ไม่ให้เสียงกันครับ นภาวันครับน้องเปรี้ยวเสิร์ฟ ย้อยมาบอลหนึ่งบอลสองว่าไงแดนหลังเปล่า เล่นกันแดนหลังครับตีลูกนี้ทันไหมทันไหมน้องเปรี้ยวไม่ทันครับแม่ สี่ต่อสองครับ จะเสิร์ฟโดยกัญญาลักษณ์ น้องนิว เอาละยก น้องพิมพ์ครับต้องแก้ไขไปบอลจังหวะนี่เป็นของเพลเยอร์ใครจะเล่น สามเมตรด้านหลัง น้องเก๋สาดตัวเดียวเข้ามา เอาน้องจอยเหนื่อยครั้งหนึ่งยืนตีประคองไปด้านหลัง ติดน้องเก๋ให้กันน้อย อ้าวลูกนี้แม่ ถลับไปนิดนึง บอลอยู่ที่น้องนิวครับกัญญาลัตน์เปิดมาน้องจอยเหนื่อยครับวันนี้ออกครับ ปานี้ครับเสิร์ฟ จอยเสิร์ฟมาลูกนี้เลยแม่เสิร์ฟดีครับ เอาละครับมาช็อตไปดื้อๆครับเพลเยอร์ ซอฟจอยครับตามมาติดๆครับสี่แต้มเท่ากันเสิร์ฟดี บอลสองไปไหนครับน้องจอยข้ามจังหวะนี้ไปถึงน้องพิมพ์เอาละยกสวยลูกนี้น้องเก๋ยืนตีประคองลูกนี้ออกครับ น้องเอิญครับเสิร์ฟย้อยมายังรอไม่ได้ อารับยกล้น ลูกนี้ออกครับ โอ้โห ช่วงนี้กีฬาก็แข่งกับกูรูเพียบเลยครับตอนนี้ เสิร์ฟไปดีครับน้องเอิญ น้องเปรี้ยวยกมาบอลแรกอารับต้องข้ามไป บอลอยู่ที่น้องเอิญยกลูกนี้น้องจอยตีไม่ข้ามเริ่มจะหมดแรงครับเริ่มจะไม่ข้าม ยกมา ตีประคองด้านหลังยังเราไม่ได้ ลง ขึ้นตี แล้วก็ ไม่ขึ้นครับ เกมตอนนี้นี่แต้มเจ็ดต่อแปดครับจะเสิร์ฟโดยสิริพรครับน้องเกด เผื่อลงนิดนึง เกมมันๆแบบนี้ครับพรุ่งนี้ครับอีกหนึ่งคู่ครับรอบรองชนะเลิศทีมหญิงเป็นการพบกันระหว่าง คิว ซี Lab ครับพบกับเวเนอร์ซอฟนะครับในวันพรุ่งนี้ เสิร์ฟมาดี เสิร์ฟเรียกนักตีด้วย ยกให้กับน้องจอยตีนี้ครับ เห็นลูกบอลไปก็หลบให้นักกีฬานิดนึงนะครับกองเชียร์ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับทางผู้บริหารนะครับที่ให้สนามทำการแข่งขันนะครับแล้วก็โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ ออกด้วยครับ สำหรับวันนี้นี่ผู้ตัดสินที่หนึ่งนี่ก็อาจารย์สมบัติครับผู้ตัดสินที่สองนี่คุณชัยครับอาจารย์คุณชัย ช่วยผู้ตัดสินนี่ก็มีอาจารย์ประหยัดแล้วก็ โอ้เสิร์ฟไม่ดีอาก็ต้องแก้ไขปัญหา เรามีเจ้ารถวิทยาครับเจ้าหน้าที่สกอร์บอร์ดวันนี้นี่เจ้าโอ๊ตครับ เปิดโด่งมายังเราไม่ได้มาแล้วใครจะเล่นน้องจอย เด็กก็เป็น น้องเกด ยกตรงนี้น้องจอย เหนื่อยวันนี้เหนื่อยครับน้องจอย ตายแล้ว ดูไม่เป็นไรตั้งแต่ตอนแรก แรกสุดยอดครับโปรเยอร์ยังมีตามอยู่แปดต่อสิบสอง
ที่เดี๋ยว
ขอบคุณกองเชียร์นะครับที่ยังน่ารักครับตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบรองนะครับแล้วก็ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในสักเรื่องนึงครับในเรื่องของขยะนะครับหรือว่าขวดน้ำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาของนักกีฬาหรือว่าของกองเชียร์นะครับเสร็จแล้วนะครับรับทานเแต่เราเก็บให้เรียบร้อยนะครับนี่ทางด้านพ่อบ้านครับฝากมานะครับผมเก็บให้เรียบร้อยเอาแล้วครับลูกนี้ออก เก้าต่อสิบสอง น้องตุ๊กไก่ครับเสิร์ฟ มาครับแม่นั่นแหละ โดน โดนจับตำแหน่งครับ ไม่ห่างครับสิบต่อสิบสอง เสิร์ฟโดยน้องกุ๊กไก่ครับศิริรัตน์เสิร์ฟตรงมา บอลสองข้ามไปโอกาสเป็นของน้องนัน ลงครับลูกนี้ ยกข้ามมาครับบอลสอง ยกเปิด ลำบากครับทิศทางลม ต้องโอ้โห ไม่ได้ น้อยยกมาทิ้งตี ยังไม่ได้ ยก เสิร์ฟออกครับลูกนี้ สิบสองสิบสาม จอยเสิร์ฟลูกนี้ออกครับ ตอนนี้ผู้การทีมสมยศนี่ก็อยากให้มีเซตสามครับส่วนคำวงครับทางด้านซับจอยอยากให้จบแค่เซตนี้ครับ <laughs> น้อยเสิร์ฟมาโดนโต้กลับ ยกลูกนี้ตีดีด้วยครับ น้องเก๋ครับข้ามไปจังหวะนี้ ยก แน่นหลังครับตีเราไม่ได้หนึ่งสองสามกลายเป็นสี่บอลครับ